ในวันพุธที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะกนง.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินจะมีการประชุมกันเพื่อพิจารณาเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยค่ะอาจารย์ปัจจุบันของเราอยู่ที่ร้อยละ
หนึ่ง
1
ชาวบ้านเขาเป็นไงบ้าง
ของคนอื่นเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐเฟดเนี่ยนะคะคืออเมริกาเนี่ยเขา4ค่ะอาจารย์คะ
โอเค
ยุโรปเนี่ย2
ธนาคารกลางยุโรป 2%
ใช่ธนาคารกลางอังกฤษ3ค่ะธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์
อืม
0.5 ธนาคารกลางออสเตรเลีย 2.85 ธนาคารกลางแคนาดา
อืม อืม
3.75 ธนาคารกลางญี่ปุ่นอันนี้ติดลบนะคะ
อืม
0.1 ธนาคารกลางนิวซีแลนด์
อืม อืม
4.25 ธนาคารกลางรัสเซีย 7.5 ธนาคารกลางอินเดีย
อืม
5.9 และธนาคารกลางจีน
อืม
3.65 ค่ะ
เออเราต่ำเนาะ
ใช่ค่ะ
เรานี่ต่ำเลี่ยเลี่ยดินกับสวิตเซอร์แลนด์เลยเหรอโอ้อันนี้ประเด็นคืออย่างนี้นะ
<laughs>
คือ เท่าที่มีการประเมินกันเนี่ยอย่างไรเสียเนี่ย การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในวันพุธที่จะถึงเนี่ย น่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ค่ะ
คิดว่าน่าจะร้อยละ 0.25 จากปัจจุบันร้อยละ1เนี่ยเป็นร้อยละ 1.25 เพราะว่าในการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยเสียงไม่เป็นเอกฉันท์
ค่ะ อืม
มีกรรมการในคณะกรรมการนโยบายการเงินผมเข้าใจว่าเป็นคนนอกนะไม่ใช่คนในของทางแบงก์ชาติเนี่ย สองท่าน ต้องการให้ขึ้นร้อยละ 0.5 ไม่ใช่ขึ้นร้อยละ
ค่ะ
0.25 นะแต่ว่ากรรมการส่วนใหญ่มองว่าอัตราดอกเบี้ยร้อยละ1ร้อยละ1ใช่ไหมตอนนี้ร้อยละ 1
ตอนนี้ร้อยละ 1 ของเราค่ะ
ร้อยละ 1ร้อยละ1เนี่ยของเราเนี่ย น่าจะยังพอประคับประคองไหว
ค่ะ
คำอธิบายที่เกิดขึ้นก็คือว่า ภาวะเศรษฐกิจของเรา อัตราเงินเฟ้อของเรา มันอาจจะไม่เหมือนกับที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาในอังกฤษในสหภาพยุโรป ทางเขาเนี่ยอัตราเงินเฟ้อสูงมาก ในเวลาเดียวกันภาวะเศรษฐกิจของเขาเนี่ยอย่างอเมริกาเนี่ยภาวะเศรษฐกิจมันค่อนข้างจะแรง
ค่ะ
โดยดู
การจ้างงาน
คือ การจ้างงานของเขานะ ตำแหน่งว่างงานเนี่ย พูดง่ายๆว่าใครตกงานมีงานทำอ่ะถ้าเกิดจะขยับสับเปลี่ยนนะแต่ว่าเขาเจอปัญหาเงินเฟ้อสูงเขาก็ต้องทำแบบนั้นของเราเนี่ยพอเราออกจากโควิดเนี่ยเราไม่ได้ออกจากโควิดแบบลักษณะพุ่ง
ใช่
เพราะเหตุก็คือว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกแล้วเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจเราไม่พุ่งเนี่ยก็คือเรื่องรายได้จากนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลพยายามทำหรือทางธนาคารประเทศไทยพยายามทำในขณะนี้ก็คือว่า
ค่ะ
ให้การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ดำเนินไปแบบช้าหน่อย แล้วพยายามดึงให้เศรษฐกิจเนี่ย โตต่อเนื่อง คือไม่อยากให้หักกลางลำใช่ไหมอย่างปีนี้เราคาดว่าเศรษฐกิจจะขยายตัวประมาณร้อยละ
อื ม ค่ะ
3.2 ปีหน้าเราก็พยายามประคับประคองนะให้ได้สัก 3.5 3.7 3.8 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการส่งออกการลงทุนแล้วก็การอุปโภคบริโภคเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องภายในประเทศเนี่ยเราก็มีปัญหาหนักนะ ภาคประชาชนหรือภาคครัวเรือนเนี่ยมันมีหนี้ดึงรั้งค่อนข้างสูง ในเวลาเดียวกันภาคสถาบันการเงินเองเนี่ย ก็ต้องทบทวนดูเรื่องของหนี้เสีย แล้วการอุดหนุนผ่านภาคการเกษตรเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเนี่ยแบกรับเยอะมาก
ธกส.
แล้วก็อาจจะมีภาระที่เป็นหนี้ NPL เนี่ยอยู่ในตัวเลขที่ค่อนข้างสูง
หนี้เสีย
แล้วยังมีประเด็นเรื่องว่าเงินที่ทดลองจ่ายไปก่อนแทนรัฐบาลเนี่ยมันยังไม่เข้าที่เข้าทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่เม็ดเงินที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าจะขยับขยายเนี่ยมันก็น้อยลงถ้าเกิดรัฐบาลถ้าเกิดทางธนาคารประเทศไทยไปขึ้นดอกเบี้ยด้วยลดปริมาณเงินด้วย เพื่อที่จะจัดการเงินเฟ้อซึ่งมันไม่สูงมากแล้วตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มหักหัวลง
อืม ค่ะ
นะตัวเลขล่าสุดรู้สึกจะประมาณ 5% กว่าๆ
ใช่ค่ะแต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อของปีนี้นะคะจะอยู่ที่ 6.1% และปีหน้าอยู่ที่ 3.2% ค่ะ
ถ้าปีหน้าลงเร็วอย่างนี้ก็ความจำเป็นจะต้องกระชาก ดอกเบี้ยขึ้นไปก็อาจจะช้าลงแต่ก็ต้องดูคู่ค้าด้วย
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าสหรัฐอเมริกายังขึ้นดอกเบี้ยต่อในอังกฤษยังขึ้นดอกเบี้ยต่อในสหภาพยุโรปยังขึ้นดอกเบี้ยต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยเงินบาทกับดอกเบี้ยเงินสกุลไม่ว่าจะเป็นสกุลดอลลาร์สกุลยูโรสกุลปอนด์สกุลพาวด์สเตอร์ลิงอะไรพวกนี้เนี่ยส่วนต่างตรงนี้ถ้ามันมากเกินไปมันก็เกิดภาวะเงินไหลออกได้แต่มันก็ไม่ใช่ภาวะเงินไหลออกแบบเพราะเรื่องดอกเบี้ยอย่างเดียวมันก็มีอย่างอื่นประกอบด้วย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าหากมองอย่างนี้ แนวโน้มของดอกเบี้ย ทั้งในต่างประเทศ แล้วก็ในบ้านเราเนี่ย ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น
ค่ะ
ส่วนจะไปจบที่ตัวเลขไหน สำหรับธนาคารกลางสหรัฐ สำหรับแบงก์ชาติอังกฤษ หรือธนาคารกลางยุโรปเนี่ย อันนี้เราก็ต้องไม่มีใครคาดเดาได้ไม่มีใครไปฟันธงโชะว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้น
อืม ค่ะ
ในบ้านเราก็เช่นเดียวกันอาจจะมีบางคนพูดบอกว่าปีนี้จบที่ร้อยละ 1.25 สำหรับปี 2566 แต่อาจจะขึ้นไปถึงร้อยละ
เดี๋ยว
2 สำหรับปี
ปีนี้65ค่ะ
2565 และอาจจะขึ้นไปถึงร้อยละ 2 ในปี 2566 แต่ถ้าเกิดธนาคารประเทศไทยขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
นโยบายรอบนี้ 0.25 ผมคิดว่า อาจจะ ทำให้ดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝาก ขยับขึ้นอีกนิดนึง
อืม
มันคือค่อยๆขึ้นทางฝั
อันนี้คือทั้งสองฝั่ง
่งเงินกู้ก็ต้องขยับปรับขึ้น ทางฝั่งเงินฝากก็ขยับปรับขึ้นแต่จะไม่พัวพะ
ค่ะ
จะไม่พัวพะเพราะเราขึ้นทีละสลึง
ค่ะ
นะเราก็ขึ้นช้ามากนะเราก็ลองดูว่าปริมาณเงินในระบบมันก็ยังอยู่ในภาวะที่เรียกว่าไม่เกิดสภาพตึงมือไม่เกิดสภาพคล่องตึงมือแบบนี้เนี่ยก็คงพอประคับประคองว่ากันไปเรื่อยๆกันแล้วกัน
ค่ะแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยมันยังเป็นขาขึ้นอยู่อย่างที่อาจารย์บอก
คิดว่า เราต้องอยู่กับภาวะดอกเบี้ยที่จะค่อยๆปรับขึ้น
ค่ะ
เร็วช้ามากน้อยอันนี้เรื่องโมเมนตัมเรื่องการตัดสินใจตรงนี้ต้องบอกว่าให้คนที่เขารู้ข้อมูลเยอะๆทางกระทรวงการคลังทางธนาคารประเทศไทยเนี่ยเขาเป็นคนดูเถอะ
ค่ะ